วันนี้จะพาเพื่อนๆที่อยู่ไทยหรือว่าคนที่อยากมาทำงานที่เยอรมันมาดูบรรยากาศร้านค้าที่เยอรมันนะคะนี่เป็นร้าน Woolworths เนาะก็ขายของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ย feel เหมือนร้าน 20 บาท แต่ว่าไม่ใช่ 20 บาทนะ ก็คือมีของกระจุกกระจิกมีทุกอย่างที่เราอยากได้นั่นแหละ คนที่อยู่เยอรมันก็อาจจะแบบคุ้นชินกับบรรยากาศนี้แล้วนะ แต่ว่าคนที่อยู่ไทยหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากเห็นเหมือนสมัยก่อนอะตอนที่เราอยู่ไทยตอนที่ยังไม่ได้มาก็อยากจะดูร้านค้าอยากดูอะไรพวกนี้นะ อยากดูทุกอย่างแหละ และนี่ก็มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ นี่มาเทกูซื้อกุ้งเนาะวันนี้ได้กุ้งแบบนี้มาชอบกินกุ้งแบบนี้นะคะ อร่อย แล้วอันนี้ก็มา Kaufland ต่อเนาะซื้อผักผลไม้นะคะ สาเหตุที่เราเอากระเป๋าลากมานั่นแหละ ซื้อกล้วยซื้อมะม่วงนะคะ นี่ก็เดินสอดส่องดูนู่นดูนี่ไปนะ นี่ได้มะเขือเทศมานิดนึงเอาไว้ตำส้มตำนะคะ ทั้งๆที่ไม่ชอบกินแต่ว่าซื้อมะเขือเทศประจำเลยนะ ซื้อตลอด อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ซื้อไข่สองแผง นม แล้วก็อันนี้เป็นโปรตีนนะคะ แบบขวดรสกาแฟ แล้วก็มาซื้อพวกเนื้อสัตว์นะคะ เป็นหมู เป็นไก่อะไรเงี้ย เราชอบมา Kaufland เพราะว่าของมันเยอะดี มันมีพวกหมูสามชั้น มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แถวบ้านเรามันไม่ค่อยมี แถวบ้านเราสงสัยคนเขาไม่กินหมูสามชั้นกันมั้ง แต่ว่าวันนี้โชคไม่ดีมาได้หมูสามชั้น แต่แบบที่เขาหั่นแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ได้สะโพกไก่ลดราคามา2แพ็คเนาะ มันลด 30% นะคะ แล้วก็อกไก่ นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้างก็เหมือนบ้านเราเนาะ เหมือนโลตัสอะไรเงี้ย นี่ก็มาเลือกส้มอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารถยังไม่มาก็เลยอยากได้ผลไม้เพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ ส้มรอบนี้อร่อยนะ ปกติเราซื้อมาบางทีมันเปรี้ยวมันอะไรอย่างงี้ แต่ว่ารอบนี้คือดีเลยแบบว่าเนื้อนิ่มแบบไม่ฝ่ออะบางทีมันฝ่อก็ไม่อร่อย แล้วก็อันนี้มาสแกนจ่ายเงินนะคะ มันมีทั้งที่จ่ายกับพนักงานแล้วก็จ่ายเองนะคะ ที่นี่เขาลดพลังงานคนเนาะเขาก็จะให้เราทำเองนะคะ พนักงานจะได้ไม่ต้องทำเยอะ ก็สแกนไปนู่นนี่นั่นแล้วก็จ่ายด้วยบัตรนะคะ ง่ายเลย เสร็จแล้วเราก็เช็คดูนะว่ามันถูกต้องไหมแล้วก็ออกมานะคะ มีดอกมงดอกไม้ขายด้วย อันนี้ก็คือรถที่เราฝากไว้เนาะ วันนี้หมดไป 51.3 ยูโรนะคะ แล้วก็เข็นรถมาเต็มรถหนักอึ้งเลยอะแล้วก็มานั่งรอรถเมล์กลับบ้านกันนะคะ